สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัวนะครับ วันนี้มาเหนือสุดแดนสยามเลยนะครับ ที่เชียงรายนะครับ มาพบกับกล้วยตากโชคชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับพี่สิของเราครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริกัญญาอุปนันท์นะคะ ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดเชียงราย ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลสันติสุข ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพแปรรูปบ้านโชคชัย แปรรูปผลผลิตการเกษตร สินค้าหลักของเราก็คือการแปรรูปกล้วยตากแบรนด์โชคชัย ยายเอากล้วยไปกาดมากันนี่ แล้วจะได้บ่ได้ขายกะ
มันบ่ได้ขายเจ้า
โอ้กล้วยมันมีหมดหนึ่งในหมู่บ้านเนาะ เอามาย่าอย่างได้พ่อง
เอาแป้งกล้วยตากเจ้า
เป็นกล้วยตาก
เจ้า
เรานี่แหละ จุดเริ่มต้นของการทำกล้วยตากในครั้งแรกของหมู่บ้านโชคชัยนะคะ เรามีวัตถุดิบที่มีคุณภาพก็คือกล้วยน้ำว้าที่มีอยู่ทุกครัวเรือน เราก็ส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชน โดยการนำหน่อกล้วยนะคะ เอามาแจกให้กับสมาชิกกลุ่มที่ประมาณ ยี่สิบ ครัวเรือน เอาไปปลูกเพื่อขยายตัววัตถุดิบแล้วก็ควบคุมคุณภาพ แต่พอตรงนี้ปริมาณที่มันเยอะขึ้นก็เริ่มเกิดปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาด หรือว่าการแปรรูปการควบคุมคุณภาพ เราก็ไปเชื่อมกับหน่วยงานก็คือของพลังงานจังหวัด พลังงานจังหวัดเชียงรายได้โดมขนาด สามคูณสี่ เมตร เราก็สร้างโรงเรือนเพื่อพัฒนาตัวคุณภาพมาตรฐานให้มีมาตรฐาน อย.กล้วยตากแบรนด์โชคชัยจะมี อย.ด้วย สำนักงานเกษตรเข้ามาช่วยด้วย ที่จะมาช่วยให้ควบคุมคุณภาพของตัววัตถุดิบตั้งแต่ต้นทาง เรื่องของการแปรรูปนะคะ เราควบคุมกระบวนการทุกขั้นตอน เราใส่ใจในเรื่องของวิธีการ เราไม่มีสารกันเสีย ไม่มีสารกันบูดนะคะ เราจะมีเฉพาะเกลือ เราจะผ่านเฉพาะน้ำเกลือ แต่ลักษณะของคุณภาพของกล้วยน้ำว้าที่เป็นออกมาก็คือมันเริ่มมาจากการลงมือทำซ้ำๆจนเกิดทักษะ จนเกิดความชำนาญทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการทำกล้วยตากมันไม่ได้เป็นเรื่องกล้วยๆพอเราทำกล้วยตากแล้ว เรารู้แล้วว่าตลาดเราอยู่ตรงไหน คนเราพร้อมสำหรับทักษะของการแปรรูปกล้วย เราก็มาคิดถึงว่ากล้วยมันมีการสุกอยู่หลายระดับใช่ไหมคะ ในทุกระดับของการสุกของกล้วยอะค่ะ เราสามารถนำมาแปรรูปได้ จะเอามาทำกล้วยตาก สินค้าที่เป็นตามกระแสกล้วยสติ๊กผงกล้วย ไซเดอร์กล้วย เป็นการเพิ่มรายได้ให้เราอีกทางนึง เป็นการเพิ่มรายตัวสินค้าของเราเพิ่มขึ้นโครงการธุรกิจปันกัน พี่เข้าไปเริ่มเรียนรู้กับโครงการตั้งแต่โครงการปันกันสอง ปันกันสาม ปันกันสี่ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก สามารถทำให้เราปรับวิธีคิดได้ เราเรียนรู้ว่าในชุมชนเรามีดีแบบไหน คนของเรามีศักยภาพด้านไหน และเราสามารถที่จะพัฒนาของในชุมชนเราให้ไปสู่การตลาดได้อย่างไร ทำให้เราเกิดการพัฒนาขึ้นว่าเราจะพัฒนาสินค้าคนในชุมชน แล้วเราจะเรียนรู้เรื่องของช่องทางการตลาดได้ยังไง
อยากฝากหลักคิดคนของตลาดโมเดลนะครับของธุรกิจปันกัน อย่าเพิ่งรีบทำของถ้ายังไม่เข้าใจตลาด และมองดูว่าตนทำได้หรือไม่นะครับ ลากไม่รอดต่อยอดไม่ได้นะครับ ธุรกิจต้องมีการแบ่งปันและการเกื้อกูลกันครับ